สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นกจะนำเสนอวิธีการตั้งค่า OBS นะคะ ในการอัดหน้าจอให้ลื่น smooth แล้วก็เพื่อนำไปตัดต่อคลิปนะคะ ลง YouTube นะคะทุกคน ก็คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปที่สำหรับใช้กับสเปคคอมที่เก่านะคะ คลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากจะใช้กับสเปคคอมที่ต่ำเก่าแล้วนะคะ แล้วยังใช้กับอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราอะที่ไม่แรงนะคะทุกคน ก็ทำตามพี่นกเลยนะคะ เปิด OBS ของคุณมานะคะ เจอหน้านี้นะคะ ก็ไปที่ตั้งค่านะคะ หรือ Setting นะ จุดนี้นะคะเราจะสอนเกี่ยวกับการอัดคลิปนะคะทุกคน ไม่ใช่ stream นะ แล้วก็ไปที่ Output อย่างเดียวเลยนะคะ ปุ๊บนะ มาที่ Recording นะ ตรงนี้นะคะ ให้คุณเลือกเป็น Advanced นะคะ อันแรกนะ อันที่สองนะคะ ให้คุณเลือกเป็น Standard นะคะ แล้วก็ Recording Format เนี่ยให้เป็น MP4 นะคะ เพราะว่า MP4 เนี่ย เมื่อเป็นคลิปที่เป็นนามสกุลไฟล์ MP4 เนี่ย จะสามารถตัดต่อกับใช้กับแอป หรือตัดต่อกับที่อื่นๆได้ง่ายกว่านามสกุลอื่นนะทุกคน แล้วก็ Audio Track เนี่ยให้ติ๊กข้อ 1 นะคะ Encoder เนี่ยให้คุณทำเหมือนพี่นกเลยนะคะ ก็คือใช้การ์ดจอในการอัดนะคะ เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยจะทำงานน้อยกว่า CPU ถ้าใช้ CPU เนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยไม่ดีนะคะ แหลกแล้วก็กระตุกนะคะ ส่วนการที่เราจะนำไฟล์ออกเนี่ยนะคะ ให้คุณไปที่ 1280 คูณ 720 นะคะ อยู่ในระดับ HD นะคะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคอมเก่านะคะทุกคน ตรงนี้ให้คุณเลือก balance ไว้นะคะ ณ จุดนี้นะคะ ยิ่งต่ำลงนะคะ ก็จะทำให้คอมคุณทำงานหนักขึ้น แต่มันจะชัดขึ้นนะคะ Medium นะคะ Medium ก็ได้หรือ Balance ก็ได้นะคะ ให้คุณค่อยๆขยับนะคะ ยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ย คอมก็จะใช้งานคือเปลืองทรัพยากรน้อยลง ก็จะทำให้มัน smooth มากขึ้นนะคะ เลือก High นะคะทุกคน Keyframe นะคะ ตรงนี้พี่นกเลือก 2 นะคะ อันนี้ก็เลือก2นะคะ ให้คุณลองสตาร์ทที่2ก่อนนะคะ ถ้าคุณยังไม่พอใจคุณไปที่3ได้นะคะ เลือกได้ แต่พี่นกเอาที่2นะคะ แล้วก็ Rate Control นี้พี่นกเอา CBR นะคะ Bitrate เนี่ยก็คืออินเทอร์เน็ตของเรานั่นแหละนะคะ ให้มันสอดคล้องนะคะ ถ้าเน็ตคุณไม่แรงนะคะ คุณก็ สตาร์ทที่ 2,500 ก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้ ในระดับที่ YouTube บอกมานะคะ 2,500 ถึง 3,500 นะสำหรับ บุคคลที่ตั้งค่า ความคมชัดที่ 720 นะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่นกก็เลือก2นะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่นกเลือก normal นะคะเสร็จแล้วคุณก็กด โอเคนะ แป๊บนึงนะคะ เข้าใหม่นะคะ แล้วคุณก็เลือก apply แล้วก็กดโอเค ส่วนเราจะมาดูการนำวิดีโอออกนะคะ ก็ไปที่ช่องวิดีโอนะคะ เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ตรงนี้นะคะให้เลือก 1280 คูณ 720 นะคะ ให้เลือกเท่ากันนะคะ ที่จะเอาคลิปออกด้วยนะคะ 1280 คูณ 720 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เลือกตามพี่นกเลยนะคะ ก็จะทำให้ คมชัดแล้วก็ลื่นขึ้นนะคะ ตรงนี้พี่นกเลือก 30 นะคะ ไม่เอา 60 นะคะทุกคน หรือท่านใดที่สเปคแรงขึ้น อยากให้ smooth มากขึ้น ก็เอาที่ 60 ได้นะคะ แต่พี่นกลองแล้วนะ มันไม่ไหวนะ พี่นกเอาที่ 30 นะคะกำลังดีนะคะ เพียงเท่านี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคุณก็กดโอเคออกมานะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการตั้งค่า OBS นะคะ วิธีที่2นะคะ ลองดูนะคะทุกคนค่อยๆ ปรับไปทีละนิดนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ